อัมพาภูมิเพ็งค่ะมาจากสกลนครนะคะมากับ พี่ปิ่นพี่โกนุ้ยค่ะ ก็ขอขอบคุณ พี่ปิ่นพี่โกแล้วก็นุ้ยนะคะที่ พามาแนะนำมาในสถานที่แห่งนี้ มีความ ดีใจค่ะที่ได้เข้ามาในจุดนี้ได้ ว่าไม่เคยปฏิบัติธรรมที่ไหนมาก่อนเลย พอมาที่นี่ เห็น แนวทางการใช้ชีวิตใน อนาคตว่าเราจะก้าวไปยังไง ไปแบบไหน แล้วก็ จะแก้ไขในสิ่งที่ตัวเองได้ทำผิดพลาดมานะคะแล้วก็มีความภูมิใจ มากที่ได้ เข้ามาในที่จุดนี้ มันตื้นตันยังไงไม่รู้ สิ่งที่ประทับใจก็คือมาเจอทุกๆคนในที่นี้เหมือนเจอญาติพี่น้องคนรู้จัก ให้ความ รักความคุ้นเคยกันนะคะ อยากจะ ขอบคุณอาจารย์พ่ออาจารย์แม่ ที่ชี้แสงสว่างให้ลูกที่จะก้าวต่อไปใน ข้างหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ